น้ำมันหายจากหัวจ่ายได้ไหม น้ำมันจากหัวจ่ายเนี่ยมันไม่มีอะไรปิดหัวจ่ายใช่ปะจริงๆอะมันมีวาล์วซึ่งมันจะปิดอยู่แล้ว มันไม่ได้ปะทะกับอากาศโดยตรงตลอดเวลาหรอก แต่ว่าไอ้เรื่องหัวจ่ายเนี่ยนะ บางคนน่ะเขาชอบไปเติมน้ำมันเอง ตามปั๊มที่เติมเองอ่ะ อันนี้เทคนิคการเติมน้ำมันให้แบบว่าคุ้มค่าเลยนะ ไอ้ตัวมิเตอร์เวลาเขานับน้ำมันปริมาณอ่ะ มันอยู่ในตู้จ่าย เพราะฉะนั้นน้ำมันที่อยู่ในคาสายทั้งหมดเนี่ยนะ มันคือน้ำมันที่คุณไม่ควรจะได้ เพราะในหัวจ่ายเนี่ยในสายเนี่ยมันควรจะต้องมีน้ำมันเต็มที่ของมันอยู่แล้วใช่ปะไอ้เวลาคนที่เขาไปเติมน้ำมันเติมเองอ่ะพอเวลาหัวจ่ายมันตัดแล้วเนาะสมมติเขาก็ยังไปตะบี้ตะบันบีบหัวจ่ายอ่ะให้มันเปิดแล้วก็เขย่าเขย่าสาย เพื่อจะเอาน้ำมันที่มันค้างสายเนี่ยเข้าไปในรถตัวเองได้ ก็ลองคิดดูว่าไอ้น้ำมันที่มันอยู่เหมือนสายฉีดน้ำเนี่ยนะยาวหกเมตรเนี่ยปริมาณมันเท่าไหร่เสร็จเขาหมดนะน้ำมันค้างสายเนี่ยคือของเขาเขาคิดว่าอย่างนั้นไงแต่จริงๆไม่ใช่ไอ้น้ำมันค้างสายนี่ไม่ใช่น้ำมันพี่น้ำมันค้างสายนี่สำหรับคนหน้าและไอ้คนอีกคนนึงมาเติมมาเฮ้ยทำไมน้ำมันกูหายวะ